เราทำกล้วยตากเม็ดเป้นะคะ เดี๋ยวยายแมวเปลี่ยนสไตล์ละกวน ยายแมวมีหัวเตียว
หวานหรอยเลยว่าแมว
ไม่ตากแล้วนะคะ กวนเนี่ยเม็ดเป้
เนี่ย
เม็ดตากโล ต่อเดี๋ยวยายแมวปั่นนะคะ
ปั่นตรงไหนมันไม่เยอะ ไม่ไหนอะ อันนี้พอแรกผมไหน อันนี้ไหนยัง คนหวีกันละนะว่าหวีนี่ไม่พรือ
เดี๋ยวยายแมวจะปั่นพร้อมหัวที่เลยนะคะ นี่ หัวที่ล้วนๆ เลย ยายแมวเคี่ยวเอาไว้ ยายแมวปั่นพร้อมหัวที่เลยนะคะ แล้วก็ไปใส่น้ำตาลสักนิด เกลือสักนิดค่ะ ยายแมวบดเสร็จแล้วนะคะ กับหัวที่ เดี๋ยวยายแมวจะใส่ตากวนนะคะ น้ำตาลนะคะ ยายแมวใส่ถ้วยหนึ่งพอ เพราะกล้วยมันหวานอยู่ เกลือ ยายแมวไว้ตากนะคะ เม็ดมันแกง ยังไม่ไป สองอันสามอันหนึ่งกลัวน้ำปลา กลัวจนจีหรอยหวานี่
มึงไม่บอกว่าก็ไม่พอเลย
ปิดตรงนี้
แห้งเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เลี้ยวขึ้นไปใหญ่เนี่ยได้เลย กล้วยกวนนะคะ สีสวยมาก
เราได้ด้วยขึ้น ยากจริง
เสร็จแล้วนะคะกล้วยกวน เป็นแนวติดกล้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะกล้วยกวน หวานมันหอม กล้วยน้ำว้ากวนนะคะ
พูดหรือมึงได้ เป็นนั่นนี่อันนี้มองเลย ไปลงตัวนี่แหละเอ้ย เยอะแยะว่า
กล้วยกวนนะคะหอมหวานมันหร่อย กล้วยวี่กึ่งนะคะอย่าแมวกวนเปล่า30 บาท น้ำตาลถ้วยหนึ่งเกลือช้อนชา
นั่นแหละ แต่ว่านั่นแหละ
อันนี้จับเราไม่โดน
อยู่เลยเล่นแต่ว่า ตัวไม่ขึ้นเลย